ก็สวัสดียามเย็นนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บผลของต้นหม่อนหรือต้นมัมมะลี่นะครับ ก็ เมื่อเช้าเดินรดน้ำต้นไม้เห็นมันมีผลแดงๆแล้วก็ผลสีดำซึ่งมันสุกแล้วก็ ถึงวาระที่จะ นำผลของมันมากิน ก็พาทุกคนไป เก็บด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บผลของต้นหม่อนหรือมัมมะลี่ อาจจะดูรกไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง อีกอย่างก็ได้ย้ายต้นมัมมะลี่ไปหลายที่เหลือเกิน ตรงนี้อาจจะอยู่ถาวรคงไม่ได้ย้ายอีกแล้ว ถ้าย้ายก็จะเป็นการตัดกิ่งไปปักชำ จริงๆแล้วก็เก็บหลายรอบแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป วันนี้นึกสนุกอยากอวดเพื่อนๆนะ ก็เลยต้อง มีการเก็บ กลัว มีใครบางคนอาจจะคิดถึง หยอกๆนะครับ คงไม่มี คงมีแต่เจ้านี่แหละที่จะคิดถึงนะครับ ความจริงประโยชน์ของลูกหม่อนหรือมัมมะลี่ก็มีหลายอย่าง นะ ไม่ว่าจะเป็นผลของมัมมะลี่นะ ก็จะมีโพแทสเซียม ซึ่งช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิต ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ลูกมัมมะลี่ก็ยังมีพวกใยอาหารสูง ซึ่งช่วยในการย่อยระบบในการขับถ่าย แล้วก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วย นะ มีประโยชน์มากมายเหลือเกินนะครับ ต้นมัมมะลี่บ้างครับ รูปร่างหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ สำหรับมัมมะลี่ คงไม่ใช่ผมนะครับ ว่าแล้วก็ชิมเลย โอ้โห อร่อยหวานเปรี้ยวกลมกล่อม สุดยอดไปเลย ขอบคุณที่กดไลค์และติดตามนะครับ ธรรมะสวัสดี